รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
หนูทดลอง Little Explorers
สมุนไพรนะคะ คือวัตถุที่เราสามารถเอามาทำยาได้ค่ะ ซึ่งมาจากพืชสมุนไพรมาจากสัตว์นะคะ แล้วก็มาจากแร่ธาตุเอาสมุนไพรเทใส่ตรงกลางผ้านะ
โอ้ยเหมือนทำอาหารเลยอะสนุกอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะมีคุณหมอแพทย์แผนไทยประยุกต์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็การตรวจรักษาโรคด้วย
ช่วงเด็กฝึกงาน สวัสดีค่ะ พบกับรายการหนูทดลอง Little Explorers
วันนี้นะคะพี่แพรวและชาบูจะพาทุกคนไปลองเป็นหมอยาสมุนไพรตัวน้อยกันค่ะ
พี่แล้วค่ะ หนูสงสัยว่า ดอกไม้ใบไม้เนี่ย เราสามารถเอาไปทำสมุนไพรแล้วก็รักษาคนได้ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะดอกไม้ใบไม้หรือว่าพืชบางชนิดเนี่ยที่เราเรียกว่าสมุนไพรเขาสามารถไปทำเป็นยาแล้วก็ใช้รักษาอาการต่างๆได้ด้วยนะชาบูถือว่าเป็นตำรับยาแบบโบราณเลยซึ่งวันนี้เนี่ยพี่พราวจะให้ชาบูไปฝึกงานลองเป็นหมอยาหรือแพทย์แผนไทยกัน
ดีจัง
ดีมะดีมะโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ ไปค่ะ
ไปกันดีกว่ามาเร็วมาเร็ว
ตอนยอดนักปรุงยาตัวน้อย
ปราจีนบุรีเมืองสมุนไพรไทยอันเลื่องชื่อ และนี่ก็คือศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรภูมิภูเบศรค่ะ แหล่งเก็บรักษาภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีเลยค่ะ
นี่เลยค่ะชาบูหมอปุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 หมอปุ๊กเป็นแพทย์แผนไทยนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกงานกับหมอปุ๊กกันที่นี่ชื่อว่าเรือนหมอพลอยเรือนหมอพลอยนี่คือไว้สำหรับทำอะไรหรอคะ
ค่ะเรือนหมอพลอยนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์หมอหลวงค่ะ อยู่ภายใต้ภูมิภูเบศรศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ตำบลบางเดชะค่ะ
หมอพลอยคือใครอะคะ
หมอพลอยเป็นหมอหลวงค่ะ สมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 ค่ะ ใช่ เป็นจริงๆ เป็นหมอยาคู่แฝดนะคะ ชื่อหมอเพชรหมอพลอยใช่ค่ะ รูปท่านคืออยู่ด้านหน้าเรือนเลยค่ะ สมัยก่อนนะคะ หมอพลอยเนี่ยเป็นหมอที่รักษาพระมหากษัตริย์ค่ะ เวลาที่ท่านรักษาพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยท่านก็จะมีกระเป๋ายานะคะ ไปรักษาประชาชนด้วยค่ะ ถือว่าเป็นต้นแบบของคุณหมอที่รักษาประชาชนด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วชาบูอะค่ะเขาสงสัยค่ะหมอปุ๊กค่ะว่าเอ๊ะพวกดอกไม้ใบไม้ต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยจะมาเป็นยารักษาคนได้จริงๆหรอ
ในเรื่องของศาสตร์การรักษานะคะ ถูกบรรจุไว้ในงานการแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งสามารถดูแลคนไข้นะคะ โดยใช้สมุนไพร นะคะ ใช้ศาสตร์การนวด การดูแลหลังคลอด แล้วก็การตรวจรักษาเหมือนการแพทย์แผนปัจจุบันเลยค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงคะ น่าสนใจไหมคะ ชาบูคะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
แล้วการที่เราจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าเป็นหมอยาได้นี่ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะหมอปุ๊กอย่างคนนี้เนี่ยพอจะเป็นได้ไหมคะเนี่ย
ค่ะ พอจะเป็นได้ค่ะ พี่เชื่อว่าน้องชาบูทำได้นะคะ เรามีเขาเรียกว่าหัวใจของการดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องชาบูค่ะ ไปตรวจธาตุเจ้าเรือน
ว่าเจ้าเรือคืออะไรเหรอคะ
ธาตุเจ้าเรือนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าการดูแนวโน้มการเกิดโรคค่ะ โดยใช้วันเดือนปีเกิด เราก็จะสามารถวางแผนการกินการใช้ชีวิตของเราค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดโรค
โอเคจุดเริ่มต้นของการเป็นหมอยาสมุนไพรไปกันค่
โอเค
ไปกันค่ะ
ะ
ค่ะถึงแล้วค่ะ วงกลมธาตุเจ้าเรือนของเรานะคะ ใช้ดูแนวโน้มการเกิดโรคนะคะ เราจะใช้วันเดือนปีเกิดแล้วก็พศเกิดค่ะ มาเริ่มเลยดีไหมคะ
อ่ะชาบูรู้วันเกิดตัวเองเปล่า
มันเกิดของหนูวันที่10
วันที่10เดือนอะไรคะ
วันที่10 เดือนอะไรคะ
กรกฎาปะ
10 กรกฎา
น่าจะใช่10 กรกฎาค่ะ
คมพศอะไรนะคะ
พศอะไรเอ่ย
2559 ไปวันที่
ที่
10 กรกฎาคม ถ้าดูจากธาตุนะคะ น้องชาบูเนี่ยดูที่ช่องหนึ่งก่อนเลย เป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ น้องชาบูจะเป็นคนธาตุน้ำ
อ๋อ
นะคะ ช่องที่สองช่องที่สามจะเป็นเรื่องของการเจ็บปวด
อืม
แนวโน้มของการเจ็บป่วยของน้องชาบูหนึ่งเลยคือสอเสมหะสีฟ้านะคะ
มีเสมหะคัดจมูก
สอเสมหะคืออาการเจ็บคอเป็นหวัดคัดจมูกภูมิแพ้
ใช่เลย
นะคะพอมาสีเขียวอ่อนนะสีเขียวกับสีเขียวเข้มเนี่ยเขียวเป็นเรื่องของธาตุลมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งลมสีเขียวคือลมสัจกะวาตะ ลมที่เสียดแทง
โอ้ โห เจอชื่อตัวเองก็ยัง
เป็นลมที่ทำให้เรารู้สึกปวด
อืม
อย่างเช่น ปวดศีรษะไมเกรน มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นได้ด้วย
นี่
นะคะ
อยู่แน่เลยนี่อยู่แน่เลย
แต่อาการเจ็บป่วยที่เด่นชัดในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของน้ำหรือเสมหะมากกว่า เพราะว่าในเรื่องของสุขภาพอะค่ะทางการแพทย์แผนไทยเราจะแบ่งเป็น3ช่วงวัย
อ๋อ อืม
น้องชาบูเนี่ยอยู่ในช่วงวัยเด็กซึ่งความเสี่ยงจะเป็นเรื่องของเสมหะ
ค่ะ
แต่ถ้าน้องเข้าสู่อายุ32ปีอะไรเงี้ยค่ะ
โอ
ก็จะเป็นช่วงของ
้ อีกหลายปี
ปิตะปีขึ้นไปจะเป็นช่วงของลม ดังนั้นถ้าอายุมากขึ้นน้องชาบูจะเจ็บป่วยด้วยเรื่องของอาการปวดเมื่อย
อืม
อาการจุกเสียดแน่นมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อื
นี่ก็เป็นแนวโน้ม
ม ตรงไหมที่คุณหมอบอกเมื่อกี้เป็นเสมหะ ตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ หลังจากที่เราดูเรื่องของธาตุเจ้าเรือนไปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ย เราต้องรู้จักสมุนไพรไทยด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นอาวุธลับของหมอยาแผนไทยนะคะ ที่จะเอามาใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วย สมุนไพรนะคะ คือวัตถุที่เราสามารถเอามาทำยาได้ค่ะ ซึ่งมาจากพืชสมุนไพร มาจากสัตว์นะคะ แล้วก็มาจากแร่ธาตุนะแร่ธาตุอย่างเช่นเกลือการบูรนะคะ มาจากสัตว์อย่างเช่นเขาสัตว์กระดูกสัตว์เปลือกหอยนะคะ แล้วก็สมุนไพรไทยทุกชนิดเลยค่ะ น้องชาบูเนี่ยพอจะรู้จักสมุนไพรตัวไหนบ้างไหมคะ
รู้จักมะลิ อัญชันใบเตยกระเจี๊ยบ
อัญชัน หุย
เก๊กฮวยป่าค่ะ
รู้จักหลายตัวใช่รู้จักหลายตัวมากเลยนะคะ แล้ว
แล้วเก๊กฮวยเนี่ยเราเอาไปกินได้เลยไหมคะเก๊กฮวยเนี่ยเราเอาไปกินได้เลยไหมคะ
เก๊กฮวยเนี่ยก่อนที่เราจะไปรับประทานนะคะ เราต้องเอาไปปรุงเอาไปต้มก่อนนะคะ ปกติก็จะไปทำน้ำเก๊กฮวยนะ เอาไปทำชาชงเก๊กฮวยนะกินเพื่อรักษาอาการร้อนในนะคะ แล้วก็การปวดศีรษะไมเกรน
ชอบกินแบบเย็นๆใส่น้ำแข็ง
อ่านี่ไง มาถูกทางละ
เคยกินอัญชันไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อัญชันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เขามีสารชื่อว่าแอนโทไซยานิน
ค่ะ
ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ ให้ไปเลี้ยงโดยเฉพาะดวงตานะ
อืม
ทุกวันนี้เราจ้องจอกันเนาะ
ค่ะ
ก็ส่งผลในเรื่องของตาแห้ง การมองเห็นที่ไม่ชัดเจนโฟกัสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวอัญชันช่วยได้ดีมากเลยนะคะ น้องชาบู
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมุนไพรไทยกว่า 1,800 ชนิด ที่ทั้งกิน ดม และใช้รักษาโรคได้ค่ะ
เราจะไปเจอเครื่องมือที่จะไปช่วยนะคะ ผ่อนแรงของเราก่อนที่เราจะไปทำยาค่ะ
นี่ไปดูกันดีกว่า
ไป
โอเค
ไปกันเลย มันเป็นผ้าดิบค่ะสำหรับทำลูกประคบนะคะ หรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
เอาสมุนไพรเทใส่ตรงกลางผ้านะ
โอ้ยมันทำอาหารเลยอ่ะสนุกอ่ะ หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้สมุนไพรไทยหลากหลายชนิดกันไปแล้วนะคะ แต่การจะเป็นหมอยาสมุนไพรตัวน้อย ไม่ได้จบแค่การรู้จักค่ะ ชาบูต้องลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือทำยานะคะ ที่พี่หมอปุ๊กบอกว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงนะ เมื่อกี้เราดูเรื่องของสมุนไพรแห้งไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเอามาทำเป็นชาชงเนี่ย เราก็จะต้องเอามาผ่านเครื่องบดยาก่อนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นรุ่นของปู่ย่าตายายเลยค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ได้รับบริจาคมานะคะ
ค่ะ
วิธีการใช้งานเขาจะเอาสมุนไพรชิ้นแห้งค่ะเอามาใส่ตรงรางกลิ้งยาตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีคันโยกอยู่ด้านหลัง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ก็จะโยกให้ฟันเฟืองตัวเนี้ยกลิ้งไปกลิ้งมานะคะทำให้ยาละเอียดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบดหยาบเนาะก็จะทำให้เราได้เขาเรียกว่าชิ้นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับการเอาไปชงชาค่ะ
อืม
ชาบูเห็นด้านหลังไหมคะ
อะไรอ่ะ
ตู้ฆ่าชะมด
ฮะ
ลองเปิดดูไหมคะ
เฮ้ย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  มีอะไรไหม
มีอะไรไหม
เป็นชั้นๆน่ะอันนี้คืออะไรเหรอ
ไม่มีอะไรนะคะตู้ฆ่าชะมดเช็ดนะคะเป็นการฆ่าฤทธิ์ปกติเราจะใช้ส่วนของสารคัดหลั่งของชะมดเช็ดค่ะมาใช้ในการทำยาเนาะ
ค่ะ
ซึ่งยาตำรับที่มีส่วนประกอบของชะมดเช็ดส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องหอมไทยนะคะเป็นตัวที่ทำให้กลิ่นเขาติดผิวได้นานขึ้น
อ๋อ อ๋อ
นะคะแล้วก็กลุ่มที่เป็นยาบำรุงกำลัง
หนูเริ่มอยากจะทำยาสมุนไพรแล้วล่ะค่ะ
วันนี้พี่เตรียมเวิร์กช็อปนะคะสำหรับน้องชาบูเลยนะคะซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่ใครที่แบบเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยต้องทำเป็น
อา
นะต้องผ่านเวิร์กช็อปนี้นะคะ
นี่ถึงจะเรียกว่าเป็นแพทย์แผนไทยตัวจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
โอเค
นั่นก็คือลูกประคบสมุนไพรนั่นเองค่ะ
ลูกประคบคืออะไรเหรอคะ
ลูกประคบสมุนไพรคือตัวยาที่เราเนี่ยจะเอามาใช้ในการรักษาคนไข้นะคะซึ่งส่วนใหญ่การใช้ลูกประคบเนี่ยจะใช้ในคนที่มีอาการปวดเมื่อย
อ
นะหรือืว่าคนไข้ที่หญิงหลังคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
เราจะมาใช้ประคบเพื่อลดอาการบวมขับของเสียออกจากร่างกายค่ะ
นี่เอออย่างน้อยก็มีหนึ่งอัน
เดี๋ยวเรามารู้จักสมุนไพรนะคะที่เป็นส่วนประกอบของลูกประคบวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะตัวแรกเลยเริ่มต้นที่งาแล้วกันนะคะงาดำนะคะเขาจะมีน้ำมันนะคะไปช่วยในเรื่องของข้อต่อหรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นเวลาที่เราประคบนะคะอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งประคบตัวประคบหน้าตัวที่สองค่ะใบพับพลึง
อ๋อ พับพึ่ง
จริงๆลักษณะใบเขาจะเป็นก้านยาวๆเนาะอันนี้เราเอามาย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
พับพลึงเนี่ยก็จะลดอาการฟกช้ำเคยเป็นไหมคะเวลาที่เรายืนนานๆหรือว่าเดินนานๆนะคะสามารถเอาตัวใบพับพลึงเนี่ยไปย่างไฟ
ค่ะ อา
หนูกินนานๆแล้ว
นะ พอมาอยู่ในส่วนของ
หนูกินนานๆแล้ว
<laughs> ลูกประคบนะคะก็จะช่วยลดอาการปวดเดี๋ยวทำแล้วลองใช้กัน
เดี๋ยวได้ test จริง
นะคะ ตัวถัดมาค่ะตะไคร้ตัวตะไคร้เนี่ยจะไปไล่ลดบวมเป็นกุศโลบายค่ะเวลาที่ฝนมาหรือว่าเวลาน้ำมาเนี่ยเขาให้ปักตะไคร้
ตะไคร้
ค่ะ
ในการดูแลสุขภาพเขาก็ให้ใช้ตะไคร้ไล่น้ำในร่างกาย
อ๋อ
หรือไล่อาการบวมที่เกิดขึ้น
แบบนี้นี่เอง
ตัวถัดมาค่ะใบหนาด
ใบหนาด
ใบหนาด
ใบหนาดคือใบนี้
ใบหนาดคือใบอันนี้อุ๊ยอันนี้ไม่รู้จัก
นี่ ใบหนาดเนี่ยกลิ่นเขาจะคล้ายๆการบูรพิมเสนค่ะ
อืม
ก็จะช่วยลดอาการปวดลดอาการบวมค่ะแล้วก็ให้ความสดชื่นเวลาที่เราใช้สมุนไพรลูกประคบด้วยนะคะถัดมาค่ะถัดมากระดูกไก่ดำ
ค่ะ อืม ฮะ ฮะ
สมุนไพรต้นนี้เขาจะมีลักษณะลำต้นเนี่ยคล้ายๆกับขาไก่ดำภูมิปัญญาของหมอยาพื้นบ้านค่ะเขาจะไปหมักกับเหล้าขาวแล้วก็เอามาทาบริเวณที่ข้อบวมข้ออักเสบเวลามาอยู่ในลูกประคบเราก็ใช้ประคบเข่าประคบขาลดอาการบวมได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายคนทีสอเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสุขภาพด้วยความที่เขามีกลิ่นค่อนข้างหอมเนาะก็จะไปช่วยในเรื่องของลดอาการปวดเมื่อยแล้วก็ช่วยขับเหงื่ออันนี้ก็เป็นสมุนไพรหลักนะคะที่อยู่ในตำรับลูกประคบนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีเกลือเกลือเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวยาเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวหนังเราได้ดีขึ้นนะคะเป็นตัวเปิดรูขุมขนเนาะแล้วก็มีการบูน
อ๋อ ค่ะ อืม
เนี่ยจะให้ความสดชื่นให้กลิ่นหอมนะคะก็ทำให้ลูกประคบของเราเนี่ยน่าใช้มากขึ้นค่ะ
โอ้
น้องชาบูพร้อมที่จะทำลูกประคบหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมแล้วนะคะพี่จะให้น้องชาบูเนี่ยชั่งสมุนไพรนะคะ
อืม
สัดส่วนในลูกประคบ1ลูกเนี่ยต้องหนัก75กรัมนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ช้อนอันนี้แปลกสุด
ได้เลยค่ะ
โอเค
โอเคเริ่มจากตัวไหนก่อนดี
<laughs> ช้อนถ้วย
ใส่อะไรก่อนจ๊ะ
เอาตะไคร้ดีไหม
เอาค่ะ
ใส่ตะไคร้ก่อน
ตะไคร้นะคะลดอาการบวมลดอาการปวดเนาะ
เอ้ย
อันนี้หนูจะใส่อะไรแค่ไหนก็ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆถ้าเราปรุงเฉพาะลายของเราเนี่ยเราก็เลือกสมุนไพรที่ตอบโจทย์กับปัญหาสุขภาพของเราอย่างน้องชาบูปวดขาใช่ไหมยืนนานๆวันนี้น่าจะเหมาะกับพลับพลึงนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ตะไคร้
นี่อันนี้ อืม
เราจะใช้พลับพลึงกับตะไคร้เพื่อมาไล่ลดอาการบวมนะคะเราก็อาจจะเน้น2ตัวเนี้ยเยอะหน่อย นะ
เพิ่มตักเพิ่ม่จ้า
เพิ ม
โอเค
ถัดไป
แล้วก็
ต่อไปใส่อะไรคะ
งาใส่ทั้งหมด
งาดำ
งาดำ
เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
เราต้องชั่งก่อนทุกอย่างรวมกันต้องไม่เกิน75นะ
ชั่งก่อน
ถ้าใส่นี่สุดยอดเลย
ลีลานะคะเป็นลีลาของการทำยาเนี่ย
ลีลา ปกติแพทย์แผนไทยเขาต้องมีลีลาขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นการประกอบโลกศิลปะนะคะ
ได้แล้ว75กรัมเป๊ะ
นี
เป๊ะมากนะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะเราก็จะเริ่มมัดลูกประคบกันเลยนะคะน้องชาบูเนี่ยต้องมีผ้า
่ ค่ะ
ชูผ้าซิเป็นผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ
เป็นผ้า
มันเป็นผ้าดิบค่ะ
อ๋อ
สำหรับทำลูกประคบนะคะหรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
นะคะหรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
น้องชาบูอยากได้ผ้าลายสวยๆก็สามารถหาผ้าลายสวยๆมาได้
อยากได้ลายสีสวย
วันนี้มีเป็นสีนี้จ้ะ
นะ ใช่วันนี้มีเป็นผ้าดิบนะคะเป็นผ้าพื้นฐานที่เราใช้ในการทำลูกประคบนะคะ
นี่ต้องออกมาเป็นแบบนี้นะชาบู
ใช่ เริ่มทำลูกประคบนะคะเริ่มจากเอาสมุนไพรเทใส่ตรงกลางผ้านะ
โอ้ยมันทำอาหารเลยอะสนุกอ่ะ
ค่ะไหม
นี่ โอ้โหได้แล้วลูกประคบป้า
ถ้าเวลาที่เราจะใช้เนี่ยไมโครเวฟกับหม้อนึ่งนะคะ
อืม
เราสามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีเลย แล้วเวลาใช้งานนะคะ
ได้
ก่อนที่เราจะใช้เนาะเดี๋ยวพี่ให้ทดสอบ ที่ท้องแขนก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ร้อนมากก็สามารถเอาประคบได้เลย ก็จะใช้การกดแล้วก็คลึง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการรักษาที่เป็นทางเลือกซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าได้รับความนิยมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่คือเรามีการจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับเด็กๆที่สนใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและการดูแลสุขภาพนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะคะ ให้คนที่เข้ามาเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จากสมุนไพรหรือว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเราค่ะ
วันนี้หนูขอบคุณพี่ปุ๊กมากเลยนะคะ ที่มาสอนหนูทำที่ประคบและเดี๋ยวหนูจะเอาที่ประคบอันนี้ไปให้แม่ใช้ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวน้องชาบูจะพาไปเที่ยวต่อ
ตอนนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะมีคุณหมอแพทย์แผนไทยประยุกต์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็การตรวจรักษาโรคด้วย
หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว
หลังจากที่ชาบูได้ฝึกงานเป็นหมอยาสมุนไพรตัวน้อยไปแล้ว ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาต่อกันที่แลนด์มาร์คของเมืองปราจีนบุรีค่ะ พิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรตึกเหลืองงดงามที่เล่าทั้งประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยค่ะ
พี่เพลคะทำไมที่นี่เนี่ยมันสวยเหมือนพระราชวังเลย
ใช่แล้วตึกนี้ใช่ไหมคะชาบูที่เราเห็นอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าตึกนี้นะเป็นสถาปัตยกรรมบาร็อกผสมเรเนซองส์ค่ะแล้วชาบูเห็นไหมว่ามีงานปูนปั้นเนี่ยรอบตึกเลยที่นี่เนี่ยคือพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรเราจะสามารถไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรที่นี่ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าเนาะ
ว้าว ตามมาเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่คือพี่กระต่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่กระต่ายเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำร้านยาไทยโพเงินเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่กระต่ายจะพาเราสองคนไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้ทั่วเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ซึ่งตึกเนี้ยเราก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ชั้นนะคะ โถงที่เราอยู่นะคะ ก็จะเป็นโถงกลางสำหรับต้อนรับค่ะ
แล้วที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเหรอคะ
ค่ะ จุดเด่นของตึกนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 3 จุดค่ะ คือ 1 ปูนปั้นนะคะ 2 ปูนเปียกและ 3 กระเบื้องค่ะ ปูนปั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละห้องนะคะ จะมีการปั้นรูปปั้นนะคะ ที่มีลวดลายแตกต่างกันไปนะคะ 2 ปูนเปียกนะคะ จะเห็นว่าลายผนังนะคะ จะมีสีนะคะที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นลายเดิมสีเดิมเลยนะคะ และกระเบื้องค่ะ กระเบื้องที่เราเห็นกันนะคะ เกิดจากการเรียงร้อยต่อกันจากกระเบื้องชิ้นเล็กๆนะคะ ก็คือมีอายุนานมากกว่า 100 ปีเลยนะคะ
นานมากๆ แล้ววันนี้พี่กระต่ายจะพาเราสองคนไปดูอะไรบ้างคะ
ค่ะ จุดแรกนะคะ เราจะไปที่ร้านยาไทยโพเงินก่อนเลยค่ะ ก็จะมีสมุนไพรค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะมีคุณหมอแพทย์แผนไทยประยุกต์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็การตรวจรักษาโรคด้วยนะคะ และจุดที่2นะคะ อยู่ที่ชั้น 2 จะเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยนะคะ
โอเคค่ะงั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
ไปเลยค่ะ ไปเลย
ตึกนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2452 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ โดยเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อใช้ต้อนรับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จเยือนปราจีนบุรีนั่นเอง
จุดแรกก็จะเป็นร้านยาไทยโพเงินนะคะ ซึ่งจุดนี้เราจะมี
นี่คือร้านขายยา
คุณหมอนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยค่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นเครื่องยาไทยนะคะ น้องชาบูสามารถเปิดดูได้นะว่าสมุนไพรของเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ในนู้นในนู้นในลิ้นชัก
ก็จะเป็นอย่างนี้สมุนไพรชิ้นแห้งนะคะ เราจะเห็นว่าโอเคมันเป็นชิ้นแห้งนะคะ แต่เวลาเราใช้จริงอะค่ะ เราจะทำให้เป็นรูปแบบผงเพื่อง่ายต่อการใช้ เราก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้
อ๋ออันนี้คืออะไรอะคะ
นี่ คือตำรับยาหอมค่ะใช่
อ๋ออันนี้เป็นยาหอม
นอกจากเครื่องยาไทยนะคะ เราก็ยังจะมีผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรค่ะ ซึ่งก็สามารถพบเจอได้ตามช็อปทั่วไปนะคะ ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นร้านยาไทยโพเงินค่ะ ซึ่งใครมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นก็สามารถปรึกษารับยาสมุนไพรได้นะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ให้บริการตรวจรักษาจ่ายยาได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกของชั้น 2 นะคะ จุดแรกก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยค่ะ จะเห็นว่ามีเครื่องยาค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทำยานะคะ ซึ่งอันนี้เราก็เป็นของแท้ดั้งเดิมที่เราได้รับบริจาคมาเช่นเดียวกันค่ะ
นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบยาสมุนไพรนะคะ
อ่า
จะเห็นตั้งแต่มียาเป่ายาดมที่เราคุ้นเคย หรือแม้กระทั่งยาแคปซูลที่เราน่าจะเห็นหน้าค่าตามากหลายในปัจจุบันนะคะ
อ๋อ
อันนี้มันคือเรือจิ๋วเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือรางบดยานะคะ สมัยก่อนเราก็จะใช้บดยากัน น้องชาบูลองทำดูได้นะคะ
โอ้
คือเครื่องยามันจะมาหลายรูปแบบเลย ทั้งแก่นทั้งเปลือกนะคะ
โอ้โหหนัก
แต่วิธีการที่เรานำมาใช้ส่วนใหญ่ก็จะบดเป็นผงก่อนเพื่อง่ายต่อการนำมาใช้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เวลาที่เราแบบหั่นสมุนไพรเห็นไหมคะ จะมีมีด
ชาบูนั่นคือมีดใหญ่มาก
ใช่ ใช่ ก็จะเป็นเครื่องยาสมุนไพรนะคะที่เราเห็น
และย่อม
มีอันนี้ก็ใช้ได้เหรอคะเนี่ย
หอยสังได้ค่ะ คือเปลือกเอามาบด
เหรอคะใช้เปลือกมาบดเป็นสมุนไพร
ค่ะ ใช่ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับแพทย์แผนจีนค่ะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีทั้งตำรับยานะคะ หนังสือนะคะ เครื่องยาต่างๆรวมถึงเส้นลมปราณที่เราเคยเห็นกันนะคะ
อ๋อ โหนี่คือตำราแผนจีน
ใช
ของจ่ริง
ของจริงเลยค่ะ
เลยใช่ไหมคะโหชาบูดูดิสมุดที่เขาแบบจดมาแบบว่า นานมากเลยอ่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับประวัติท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรผู้สร้างตึกนะคะ หัวเสาราวบันไดนะคะ ตอนที่ขึ้นมาจะเห็นว่าบันไดไม่มีหัวเสาปกติมันควรจะมี เดิมที่แต่ก่อนของเราใช้เป็นโรงพยาบาลนะคะ ตอนที่เราเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมันไม่สะดวกก็เลยได้มีการถอดเก็บไว้
ค่ะ อ๋ออ๋อ
กระเบื้อง
อ๋อนี่คือ
ก็
พื้น
เขาทำ
คือทำทีละชิ้น
แบบ
วิธีทำกระเบื้องแบบสมัยก่อน
เลย ใช่วิธีการแบบเราอยากได้ลายนี้ยังไง้ดีใช่
โอ สวยมาก
เพราะว่าตึกเนี้ยท่านออกแบบเองด้วยแล้วก็ใช้เงินตัวเองกว่าหลักล้านถ้าเทียบสมัยก่อนคือมันเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะพวกแบบโทนสีต่างๆอะอย่างสีลายกระเบื้องอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันเป็นความศิลปะร่วมสมัย
อืม
ท่านออกแบบตั้งแต่รัชกาลที่5แต่มันยังมีความ
ค่ะ
modern จนถึงปัจจุบัน
ใช่ โหวันนี้เนี่ยมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะได้เห็นทั้งสถาปัตยกรรมที่สวยงามเรื่องราวความเป็นมาต่างๆรวมไปถึงเนาะได้เห็นด้วยว่าเครื่องมือแล้วก็สมุนไพรที่เราใช้ในการทำยาสมัยก่อนมีอะไรบ้างใช่ไหมชาบู
หนูได้เห็นทั้งสมุนไพรและเห็นทั้งยาสมัยก่อน แล้วก็ได้เห็นของใช้หรือว่าเครื่องทำยาสมัยก่อนเยอะแยะเลยค่ะ
อืม
วันนี้หนูขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่พาเดินชม และถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
พิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
แล้วก็เข้าชมฟรีด้วยใช่ไหมคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพบแพทย์แผนไทยที่นี่ก็คือมาได้ทุกวันตามเวลาที่บอกเมื่อกี้เลยเนาะ
เข้าชมฟรีค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวที่ปราจีนบุรีก็อย่าลืมมาสัมผัสความสวยงามของตึกนี้รวมไปถึงมาเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรกันด้วยนะคะ
วันนี้หนูได้ทั้งความรู้และก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมุนไพรต่างๆ เยอะแยะเลยค่ะ สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปฝึกงานและไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย หนูทดลอง Little Explorers
Amarin TV.